โอเคนะกลับไปอยู่กันต่อนะฮะมันอ้าวทำไมมันไม่ขึ้นให้โหวตวะ
แล้วก็ติดครับ มาขึ้นเรือกันเถอะเรือนี้นั่งได้สี่คน
เออคลิกโหวตออกมาเลยอยู่ไหนอะ
ไปด้วย นี่เมื่อกี้ตายห่าโดน
ว้าไป
ที่วาร์ปแล้วอะ
ใครไม่รู้ยิงอ้าว
วาร์ปไม่ได้แก๊ป
รับได้ลงรถยังอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ขี่เลย
มาไม่ได้เออสินไปกับสินดีกว่า
มาโลขึ้นรถเร็วๆขึ้นรถนั่นนั่น
สินเล่นเล่นกันต่อนะ
นี่ฮะต้องขับอันนี้ฮะ เอ้ยโลเป็นไรโล
โดนใครไม่รู้ยิงอะสอยลงรถเลยโดนสอยลงรถ
วาร์ปมาใหม่วาร์ปมาใหม่ เอากำแล้วฝ่าไฟแดง เอ้ยบ้าไปกันพูด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบชนไปดูมานิดหน่อย โลมายังโล
ไปเลยครับพ่อ
เร็วๆดิมาดิ
นี่ไงอยู่ข้างหลังผมเนี่ย
เอา <laughs> อยู่ข้างหลังกูนี่หว่า
เอ้ยไปด้วย
ไม่ต้องมามันเต็มแล้วมอไซค์ห้ามซ้อนสาม ผิดกฎจราจร ฝ่าไฟแดงได้ <laughs> โอ้ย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 มันต้องขับอย่างนี้เอ้ยเอาแก๊ป นั่นมันแก๊ปนี่
โอ๊ย
โอ้ขับอย่างนี้มึนนะเนี่ยโอ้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 ย
รอด้วย
โอ้ดงหญ้าเลย
มีใครยังไม่ได้อาบน้ำบ้าง
เขาเขาเขา
มีกูแล้วหนึ่งอะ
แล้วมึงจะมาพูดอะไรในคลิปวะเนี่ย
เออ
ยกล้อยกล้อ
ไปเลยว่าอัดรายการอยู่ เอาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนชน เฮ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ ไปไหนดี
ก็ บินได้บินได้ครับ บินได้
โอ้โหขึ้นมายังไงวะเนี่ย
บินไปแล้ว
เอ้ยน้ำ อ้อ
พ่อมา
มองไม่เห็น อ้าว กำ กูก็ว่าแล้วทำไมเรือมันชื่อแปลกๆวะเนี่ย มาโลคันนี้เร็วๆไปตกปลากัน
ไม่เอาซีนซีนพอร้องเอาคันนี้เหอะนะ
คันไหนโอเคได้มาเดี๋ยวขับเอง
สินคันนี้เหอะให้สินขับ
สีอะไรเนี่ย
สินรอก่อนยังไม่ได้ขึ้นเออขึ้นมาแล้วไปเลย
แป๊บหนึ่งค้างอยู่ แก๊ปจะขับรถไอ้ขับเรือไอ้นั่นอะ เรือจับปลามาแล้วกัน
สไปโร่เว้ยคันนี้ชื่อว่าสไปโร่
เอ้ยไอโล่มายืนอะไรหน้าเรือวะเนี่ย
ไอพ่อ ทำไมพ่อเท่เองเลยอ่ะผมพ่อ
<laughs> พ่อแก่แล้วลูกอย่ามาบังหน้าเรือ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันแหลกทรงผม อ้าวทำไมทรงผมสีเป็นอย่างเงี้ย
ไหน
ข้างบนลงข้างล่างมันแหลมลงมา
ใช่เหรอ
เออมันดึงไปหมดเลยอะ
เอ้ย ไม่ เรือไม่ รีแพร์เร็วเร็วว้า ตายเลย กลายเป็นยายป้าที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่สี เขารีแพ้ไม่ได้เขาเขาติดอยู่ในรถอะเมื่อกี้แต่เขาไม่ตาย
อ๋อเออใช่ คนนั้น repair ไม่ได้ดีกว่า อยู่ไหนเนี่ย อยู่ในน้ำมะ บอกอย่าบอกนะว่าอยู่ในน้ำอ่ะ อ้าวทำไมป้าไม่ไปวะ ป้าไปหาแก
แก๊ปคันมึงชื่อสปีดแม็กใช่ป่ะ
เฮ้ยโล่วะไปหาไม่ได้ลงดิ
อ่ะโอเคโอเคอ่ะ
มาหาเขาดิ
ไม่ได้ เอาโล่เร็วๆดิ
ให้พ่อเป็นลมตาย
เอ้ยเร็วๆดิจะว้าไปหา สักคน
อยู่บนเรือเนี่ย
มึงอะแหละเร็วๆ เฮ้ย สักคนดิ
อะไร
มึงจะลงไม่ลงอ่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอ้ เนี่ยว้าไม่ได้อ่ะ
สิ
วัดเฮ้ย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 
เฮ้ย ขึ้นจากฝั่งดิ จอดำไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ เอ้า ป้า ทำไมป้ามึงมากระโดดอยู่กับที่ตรงนี้วะเนี่ย เอ้ย โล่มึงพากูวามาไหนเนี่ย มึงขึ้นฝั่งเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมอ่ะ
เร็วๆ มันว้าไม่ได้ มึงดูนี่กูลอยอยู่บนฟ้าเนี่ย
อ่าว้ามาดิว้ามาว้ามาได้ยัง
ได้อะไรเล่า ขึ้นฝั่งเดี๋ยวนี้ เออ
โอเค
ต่อยแม่ง ชักช้า ลงมานี่ ฮะ ลงไปเลย ลงไปเลย เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง นั่นมันรถใครแล้วเนี่ย
มีแมสกี้รีวิวไม่มานะครับ
โอ้ เหมือนโดนระเบิด อ๋อ แก๊ปชน
ไอซีน
อะไร
ยิงกู
อ๋อ ใช่เหรอ อ้าว หายไปไหนอะ <laughs>
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาครับตามไปไป นี่นะครับแมชชี่ตามไป
เอา มึงจะ โอ๊ย ใครโฉบหน้าวะ
เฮ้ยไปหัดออกกันบ้างนี้
ถามจังอะ
เดี๋ยวมึงดูเรือกูนี่
นี่มึงดูเรือกู มึงดูเรือกูซะก่อน
เยสเรือยกล้อ ไอเรือมีล้อด้วยเหรอวะ
รอป้าด้วย
เอาไอ้เหี้ย แล้วกูว่ายตามใครอยู่วะเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ใคร
ไปแล้วนะ ไปแล้ว
และสินอยู่ไหน
อยู่ข้างบนเนี่ย
อ๋อ
ยิงแม่ง โอ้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 กูอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่เอาไม่เอา คริสเตียน คริสเตียนมึงยังไม่ออกไปอีกเหรอ เร็วๆโล่วะมาหาเขา แก๊ปมึงอย่ามานะเว้ย กูยังไม่พ้นจากทะเลเลยเนี่ย อีป้านี่ทักษะในการขับคอปเตอร์ไม่มีเลย
นี่พวกคุณอยู่ไหน
ลงแม่ง อยู่บนฟ้าครับ อ๋อ ดิ่งลง อือมาดูในคลิปอะแล้วจะรู้ เอาคอปเตอร์กู นี่ลงอย่างเท่อ๋อ
ว้าไปหาอิสสินกัน
ว้ามาเตรียมโล่ชูชีพมาด้วยนะ
ไอ้สินทำไมมันมืดหมดเลยอ่ะ
อยู่บนฟ้าเนี่ย โอ้ว้าไปหาแก๊ปดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยสินตอนนี้หน้าจอเขามืดดำหมดเลย
เออจะอ้อยอ้อยอ้อยนี่ว้ามาหาเขาใหม่ เอาโล่ อ๋อ โล่โดนสวนตูด
ไม่หรอ
เมื่อกี้
เขาไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ย ใครอยู่ใครอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมึงซึ้ง
หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวมึงได้ซึ้ง เอาแก๊ปมึงซึ้งนะแก๊ป
สินสินเดี๋ยวเอาขอเข้าแล้วออกใหม่มันมืดหมดเลยเมื่อกี้เนี้ย
<laughs> แก๊ปมึงซึ้ง
อยากพี่ ผมอยากโดน อื้อ
ทำอะไรอะแก๊ป ทำอะไรอะแก๊ปทำอะไรอะ
สินอยู่ไหนวะ
จัดฉากหนังนี่เหมือนเมื่อวานอะ
แล้วสินจีนขี้อยู่ไหนโอ๊ย ซึ้งเลย
สมน้ำหน้า เดี๋ยวมึงซึ้ง เดี๋ยวมึงซึ้ง เอามึงเอาไป เดี๋ยวมึงซึ้ง ปุ้ง เรียบร้อย
ตัด
เจ๊โหด ป้าโหดนะเว้ย ดูดบุหรี่ด้วย
เยส
อยู่ตัวเขาดิตี
ไหนอะ
เอาอีเหี้ยนี่คนตีละ
เฮ้ย
ฟาเวอร์ลูคัส
รูอะไรนะ
ฟาเวอร์ลูคัส
<laughs> คิดว่า เอ้ย อะไรเนี่ย
พ่อ
ใครเนี่ย
หนูได้เป็นนักดนตรี แล้วก็โดนตีน
เฮ้ย ไอ้แก้ว เอาออกไป โอ้โห ลอยเลย อยากซึ้งเหรอแก๊ป
ไม่ไหวแล้วว่าหาสินก่อนเถอะจะตายหายแล้วเนี่ย โอ้ยป่าเมื่อกี้นะเจอระเบิดตายลูกเลย เกือบตาย
เอ้ย ถอยไป
ได้ แก่
แก๊ปไปไหนละ
อ้าว ทำไมพ่อกูแก่จังวะ
สาด สาดทราย สาดทราย อ๋อ เป็นแลมโบ้ แลมโบ้ โอ้ย ตายเลย มาจากไหนวะเนี่ย อ่า วันนี้โล่ เดี๋ยวขับอันโดเมดาให้ดู
เอาเลย สนามบินก่อนดิ
เอาหาย <laughs> เอา อีห่า แล้วกูบักอยู่ในเนี้ย เร็วๆโล่
สินกูขึ้นแล้วเนี่ย เร็วดิ
ผมอยู่บนหลังคา
ไอ้แก๊ปมึงเข้าขึ้นไปทำอะไรอ่ะ มึงคิดว่ามึงเป็นซูเปอร์แมนเหรอ มึงตกได้เลยนะเว้ย นี่นี่ค้างนะเนี่ย เขาบอก
สินเดี๋ยวสินสิน
อะไร อะไร
ยังไม่ได้ขึ้น
ขึ้นมาสิ เอาอีห่านี่
อ่ะขึ้นขึ้นดิขึ้นไม่ขึ้นวะ
ขึ้นมันจะอ้อมรถ เอาขึ้นดิกดจีมา งั้นก็วาร์ปมาตามมาแล้วกัน
กดจีแล้วขึ้นไม่ได้อ่ะ
งั้นก็วาร์ปตามมาแล้วกัน
โอเค
แล้วดูถนนดิ
เรียบร้อยแล้วกูเข้าอยู่ในเครื่องบินแล้วกูเก่ง
นี่เครื่องบินหรือรถเต่าวะเนี่ย นี่มันไม่ใช่รันเวย์อะโลก มันพื้นที่มันไม่ใช่พื้นที่ดิ ถนนมันนี่นี่ โอ้ไฮด้า มึง มึงสู้กูได้ไหม ว่ามึง มึงดูของกูซะก่อนเนี่ย มึงจะซื้อ <laughs> ยิงได้ด้วย
ไอ้เหี้ยแก๊ป ตีนเหรอ
โทษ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 
เออเออ
มึงเชื่อมันเหรอโลมึงเชื่อมันก็ควายแล้วอย่างมันนะนะ ทำไมวันนี้เครื่องบินมันลอยสูงจังวะเมื่อวานเนี่ยตกเอาตกเอา
เออ
โอ้ยเอากูลง บายบายโล
ไอ้ ทนไม่ไหวแล้วลงแล้วนะ เอ้ย
นี่ลงเอ้ยลงดีๆดิ
เอื้อ ยังไม่ตายเพราะกูมีร่มชูชีพ
แก๊ปมึงจะทำอะไรกู
โดน
โหวตสินมันบอกให้โหวตอะไรอ่ะ
กดหนึ่งไปเลยมองไม่เห็น ไปเถอะขับรถเถอะขับเครื่องบินแล้วไม่เจริญเลยวันนี้ โลเขาจะว้าไปหาโลอะ
เอาละ สินเนี่ยตรงเนี้ยถนนอ่ะขึ้นได้เลยเนี่ยเร็ว
ดูดินั่นน่ะ My Assassin ที วี ดูดิ
ไหน ไหนมาแอสซัสซินทีวี
แล้ววะดีกว่า
ดูดูขวามือดิ
ยิงแม่ง My Ass มั่ว My Ass เว้ย ใช่ My Assassin ที วี ที่ไหนล่ะ
เอ้ยเอ้ยมันจะ
My Ass ก็คือไอ้นี่ตูดฉันล่ะ
ฉันคือตูด
<laughs> โอ้ยยางแตกไงวะ
เอ้ยทำไมตัวกูกระโดดสูงจังวะ
เหินเหินหนีแล้วไอ้เหี้ย แม่ง โอ้โหไดฮาร์ดฮะวิ่งผ่านระเบิด เอวเธอดีจังเลยน้องสาว มาจากไหนวะเนี่ย อ๋อ อ๋อวิ่งวิ่ง อ๋อวิ่งผ่านระเบิดอ๋อสนุกจุงเบย
ไอ้แก้วแก้วปลอดภัยกูปลอดภัยวะมาหากูได้
กูไม่ปลอดภัย
ไอ้เหี้ยแกมึงดูดิมีร้านอาหารเต็มเลยแต่แม่งไม่มีคนขายเหี้ยฮอทดอก
อ้าว
ก๋วยเตี๋ยว
มาขับอะไรบนฟ้าวะเนี่ย ลง อีกแยะโอดอีกแยะแม่งขวางหน้าจอกูมึงรู้ป่ะ
ชื่อเหี้ยอะไรไม่ใช่ยาวที่หาย
เอ้ยใครจะว้ามาหาโอ้ยตาย พูดลอยเลย เนี่ยทำไมเสกรถแล้วมันขึ้นไปอยู่ข้างบน
มีคน
โลลองว้ามาหาเขาดิ
ทำไมอ่ะ
ปลอดภัยปลอดภัยมาดูมาดู
เออ เฮ้ย
หายแล้วหายแล้ว เมื่อกี้ขับรถมอไซค์อยู่บนฟ้านะ
เย้โกคาติดในตัดด้วย
โอ้ใครยิงโดนตากูวะเนี่ย
สินสินโกคาติดในตัดได้ด้วยเว้ย
เฮ้ยลอยเลยเฮ้ยทำไมมันกระโดดสูงอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่มึงกระโดดปะเนี่ย เอ้ยมึงดู ไอโล่เดี๋ยวเขาจะว้าไปหาโล่แล้วเขาจะโดดให้โล่ดูนะเว้ย
เดี๋ยวเลย
เร็วเร็วลงดิ ไม่ลงแล้วจะว้ายังไงวะเนี่ย
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วว้ามาเร็ว
ดูดีๆนะดูนะ
เออ
เขาอยู่ฝั่งนี้นะโล่นะ เดี๋ยวเขาจะกระโดดข้ามจากตรงนี้นะจากตรงนี้นะ ไปหาโล่
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเลยเลยอุ้ย กูทำได้ไงวะเนี่ย
มีคนบินได้
ใช่คนบินได้
พ่อกูไม่ใช่มนุษย์กูรับไม่ได้
<laughs> กูว่าแล้วทำไมอยู่บนฟ้าแม่งตกนานจัง โล่ไปไหนรอด้วย
นั่นไม่ใช่พ่อกู
กูไม่รู้มันขึ้นมายังไงเนี่ย
พ่อกูเป็นมนุษย์ต่างดาว
รอด้วยโล่ไปไหนแล้วเนี่ยบินอยู่ข้างบนเนี่ย
ไอ้เหี้ยผีหลอก
ลองลองกระโดดดิโล่อะ
ได้ได้
โอ้นี่ลงอย่างนิ่มเลย
เนี่ยต้องโดยปกติไม่ใช่ดู ดูนะดูนะ
กระโดดกระโดด
เนี่ย
กากว่ะดูนี่ <laughs> โอ้ โอ้
ขึ้นไม่ได้เลยอ่ะอ้าว
เฮ้ยแก๊ปว้ามาหาเขาดิ
ไอ้สิ่งสิ่งนี้ใครไม่รู้ว่ามาหาเราอ่ะ
ไม่รู้ว่ากูหนีแล้วกูกระโดดหนีแล้ว โอ้เหมือนได้ jumper เลย กระโดดข้ามมิติเวลานะฮะไอ้จุ๊บ <coughs> แก๊ปอยู่ไหนอะ เฮ้ยรถถังลอยแก๊ป
ถังลอยได้
แก๊ปดูแก๊ปดู
เห็นแล้วถังแล้ว เฮ้ย ไง
<laughs> งงกันดิงงกันดิถึงกับงง
ยังไงอะที
ไม่รู้เหมือนกันเลยดิมันมาเองเนี่ยเอาเลยเลย ไปจุ๊บกระโดดข้ามมิติเวลา
ไอ้สิ่งทำไมพอเรามาตรงนี้แล้วมีคนมาตามเรามาเยอะจังวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อืม
ไอ้นี่ใครวะ
เฮ้ยอย่าเราอย่าสร้างศัตรูเลย
คนบินได้
ทำได้เปล่า
เฮ้ยรถถัง รถถัง
รถถังก็เหอะเดี๋ยวกูจะขึ้นไปปล้นแม่งเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันลอยมานี่เลยวะ
เฮ้ยเฮ้ย
หน้าลุงแม่งโคตรฟินอะ <laughs> หน้าลุงโคตรฟินอะ โอ้ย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 เอาตาย อืมลอย เฮ้ยมึงเลิกลอยได้แล้ว